หยุดได้หยุด นอนโลงศพ คลุมผ้าบังสุกุล อยากสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา แต่ชีวิตกลับย่ำแย่ลง เป็นเพราะสิ่งสิ่งนี้ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องของเราด้วยนะคะ การสะเดาะเคราะห์ต่ออายุขัยนั้น เป็นความเชื่อที่มีมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นการเข้าพิธีกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นสามารถทำได้ด้วยตนเอง สาเหตุก็เนื่องด้วยคนคนนั้นอาจจะถูกทักท้วงว่าถึงคราวที่ชะตาขาด หรือประสบเหตุที่ไม่ดีในชีวิต ทำให้เจ็บป่วยหนัก เกิดอุบัติเหตุ และอีกหลายๆอย่างที่อาจถึงขั้นต้องแลกด้วยชีวิตก็มี หรือเกือบเอาชีวิตไม่รอดก็มี บางคนอาจมีลางไม่ดีเกิดขึ้น เช่น ฝันว่าตกน้ำ ขึ้นฝั่งไม่ได้ ฝันว่าไฟไหม้ตัวเอง มีคนเห็นตัวเองไม่มีเงาหัว เงาหัวขาดเป็นต้น สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาจริงหรือ อาจารย์เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนมากๆ ที่เคยผ่านสองพิธีกรรมนี้ การนอนโลงศพ การคลุมผ้าบังสุกุล เพราะมันเป็นสิ่งที่เราได้ยินมา ยิ่งถ้าเป็นการพูดจากพระสงฆ์องค์เจ้า เรายิ่งเชื่อและศรัทธา และเราก็ไม่เคยมีข้อสงสัยในการทำพิธีกรรมนี้ อาจารย์คือคนหนึ่ง ซึ่งเมื่อนานมาแล้ว ชีวิตอาจารย์ถือว่าสุดๆ เข้าขั้นวิกฤต หลายต่อหลายครั้ง ด้วยความที่ไม่รู้อะไร ด้วยความที่อยู่บ้านผิด ใช้เบอร์โทรผิด ไม่มีแนวทางในการดำเนินชีวิตเลย ไปแบบสเปะสปะ และแก้ผิดจุดมาตลอด มีหลายครั้งที่ป่วยปางตาย หลายครั้งที่ต้องปิดกิจการ หลายครั้งที่เป็นหนี้สิน จนแทบเอาตัวไม่รอด อาจารย์ไม่เคยรู้เลยว่า เกิดจากการที่อาจารย์ดิ้นรนไปยังตรงโน้นตรงนี้ เพราะคำว่าสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามันดึงดูดใจ เมื่อไหร่ที่เราทุกข์ เมื่อไหร่ที่เรามีปัญหาชีวิต สิ่งนี้เป็นทางออกเดียวของเรา ครั้งสุดท้ายที่เล่นเอาอาจารย์หมดเนื้อหมดตัว ต้องอพยพย้ายถิ่นฐาน คือตอนนั้นอาจารย์ป่วยหนัก รู้สาเหตุตอนหลังก็คือ ฮวงจุ้ยบ้านอาจารย์ผิดหลักทั้งหมด แถมไปใช้เบอร์โทรที่ล้มละลาย มีแต่ปัญหา อาจารย์ไปตระเวน เพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ใครว่าวัดไหนดี วัดไหนดัง อาจารย์ไปหมดแล้ว ก็ไม่พลาดที่จะไปนอนในโลงศพ ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้น อาจารย์ตระเวนนอนโลงศพทั่วเมือง และวัดดังที่มีการบังสกุล คลุมผ้าขาวไปแทบทุกอาทิตย์ เพราะคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้อาจารย์ดีขึ้น แต่ในที่สุดอาจารย์แทบจะไม่มีบ้านซุกหัวนอน ป่วยจนต้องแบกร่าง สมสารออกจากจังหวัดบ้านเกิด มาวันนี้ถึงเพิ่งเข้าใจว่าการทำสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่การแก้ปัญหาและไม่ได้ทำให้ชะตาชีวิตเราดีขึ้นแต่มันกลับทำให้ชะตาชีวิตเลวร้ายลงอีกเพราะอะไรรู้ไหม คนเป็นกับคนตายต่างกันคนเป็นมีพลังชีวิตมีกราฟชีวิตที่ข้างบนเขาลิขิตมาแล้วแต่เราดันเอาไปอยู่ในตำแหน่งของคนตายซึ่งคนตายคือไม่มีกราฟชีวิตแล้วชีวิตถูกปิดสวิตช์ไปแล้วเรากลับเอาตัวเองไปนอนในโลงซึ่งถามว่ามันใช่เรื่องไหม มีชีวิตอยู่ดีๆแต่อยากตายซะงั้นแถมในโลงนั้นใครบ้างที่เข้าไปนอนคนดีๆไม่มีใครเข้าไปนอนหรอกคนส่วนใหญ่ก็เป็นมะเร็งกำลังจะตายตกงานกำลังจะติดคุกอกหักกำลังคิดอยากตายแล้วเราดันไปรับพลังนั้นเข้ามาในร่างของเราอีกซึ่งเราก็แย่อยู่แล้ว และการคลุมผ้าบังสุกุลก็เปรียบเสมือนการนำผลไม้ทุกชนิดมาปั่นรวมกันสีที่ออกมาก็คือช้ำเลือดช้ำหนองอีกคนดวงกำลังดีอีกคนดวงกำลังตกอีกคนเป็นมะเร็งอีกคนตกงานส่วนอีกคนชะตาขาดอีกคนกำลังจะมีโชคพอเอามาปั่นรวมกันคุณก็คิดเอาสิมันเป็นยังไง ท่านผู้ฟังคะสำหรับใครที่กำลังประสบกับปัญหาชีวิตอยู่คุณอาจจะไม่ต้องไปทำพิธีกรรมดังที่กล่าวมาแต่คุณสามารถที่จะทำพิธีกรรมได้ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งพิธีกรรมไม่ต้องรอให้ดวงตกกับ3ความเชื่อสะเดาะเคราะห์ต่ออายุไข ด้วย3วิธีดังต่อไปนี้ วิธีที่1ให้ทานชีวิตหรือนั่นคือการปล่อยสัตว์ที่กำลังถูกฆ่าทุกชนิดเช่นกุ้งหอยปูปลาเต่าและอื่นๆหรือไถ่ชีวิตโคกระบือในโรงฆ่าสัตว์การให้ชีวิตของสัตว์เหล่านี้ก็เท่ากับเป็นการต่ออายุไขของตัวเองไปด้วย ข้อที่2ก็คือการถือศีลให้ละเว้นจากการทำชั่วในทุกรูปแบบคือการรักษาศีล5ข้อเพราะการละเว้นจากการทำบาปคือการสร้างบุญไปโดยอัตโนมัติบุญจากการรักษาศีลจะเป็นเกราะคุ้มครองให้ปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงโดยเฉพาะถ้าใครที่ต้องการต่ออายุนั้นจะเห็นได้ชัดว่าการรักษาศีลข้อแรกคือการละเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจะทำให้เกิดบุญในส่วนนี้เพราะเป็นมหาทานคือความปลอดภัยในชีวิตของผู้อื่นอย่างไร ตนก็ย่อมได้ความปลอดภัยในชีวิตเช่นเดียวกัน ย่อมทำให้ตนเป็นสุข มีความปลอดภัยในชีวิต ไม่ถูกปองร้ายหมายเอาชีวิต และสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ใช่เฉพาะละเว้นจากการฆ่าสัตว์เท่านั้น แต่ก็ไม่ควรไปยุยงให้คนอื่นฆ่าสัตว์ ให้คนอื่นทำร้ายสัตว์ หรือจ้างให้คนอื่นฆ่า ก็ไม่ควรทำอย่างยิ่ง วิธีที่3ก็คือ การสวดมนต์บทสำคัญสำคัญที่มีอานุภาพด้านการต่ออายุไข ได้แก่ บทอิติปิโส สวดอิติปิโสให้มากกว่าอายุหนึ่งจบ บทอิติปิโสถือเป็นบทสรรเสริญพระพุทธคุณที่นิยมสวดกันโดยทั่วไป ขณะเดียวกันก็มีความเชื่อถึงอำนาจของพระพุทธคุณก็จะช่วยป้องกันภัยอันตรายต่างๆได้ ช่วยให้แคล้วคลาดจากสิ่งไม่ดี ต่ออายุไขได้ โดยต้องสวดให้มากกว่าอายุหนึ่งจบ เช่น ตอนนี้อายุ 49 ปี ก็ให้สวด 50 จบเป็นต้น และต้องสวดเป็นประจำทุกๆวัน บทสวดอุณหิสสวิชยคาถา เป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่นิยมสวดเพื่อสืบชะตาต่ออายุในคนที่กำลังจะหมดอายุไข ชะตาขาด มีเคราะห์ และยังเป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยป้องกันภัยจากภูตผีปีศาจและสิ่งไม่ดีทั้งปวงได้อีกด้วย ให้สวดทุกๆวันก่อนนอน หรือถ้ามีเวลาควรสวดเช้าเย็นเพื่อเป็นการต่ออายุไข นอกจากนี้ยังสามารถสวดบทสวดมนต์ในบทอื่นๆที่มีอานุภาพด้านการป้องกันภัยและเอาชนะภัยร้าย เช่น พาหุงมหากา หรือเป็นบทสวดศักดิ์สิทธิ์อย่างพระคาถาชินบัญชร บทสวดมงคลจักรวาล8ทิศที่ใช้ได้ดีด้านการป้องกันภัยเป็นต้น สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลจากตำราโบราณกับอาจารย์มังกรมาณที่นี้และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ